สนับสนุนโดย Air Carrier Color Smart Air ที่เปลี่ยนดีไซน์ได้ลงตัวกับทุกห้อง สนับสนุนโดย วัคซีน พร้อมสู้โควิดไปกับคุณ
กระทรวงสาธารณสุขรับมอบ แอสตร้าเซเนกาแล้ว หนึ่งจุดแปด ล้านโดส อนุทินยืนยันไทยไม่ขี่ม้าตัวเดียว หมอยงชี้อาการไม่พึงประสงค์จากวัคซีนต้องใช้เวลาศึกษา วอนประชาชนอย่าตัดสินจากข่าว สบคยังจับตาการระบาดในคลัสเตอร์โรงงาน ขอทางจังหวัดเฝ้าระวังสร้างระบบติดตาม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้เราเจอกัน สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีโดยประมาณครับวันนี้ติดตามเรื่องของวัคซีนกันต่อนะครับวันนี้วัคซีน แอสตร้าเซเนกา ล็อตแรกเป็นล็อตที่ผลิตในประเทศไทยโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ได้มีการส่งมอบให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนโดสด้วยกันเพื่อเตรียมที่จะกระจายไปยังจังหวัดต่างๆสถานที่ฉีดต่างๆทั่วประเทศเพื่อรองรับการฉีดวัคซีนที่ถือเป็นวาระแห่งชาติในสัปดาห์หน้า เจ็ด มิถุนายนนี้ครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้ได้ทำการรับมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งก็เป็นไปตามข้อตกลงและก็เป็นไปตามสัญญาที่ทางบริษัทนั้นจะเริ่มส่งมอบวัคซีนให้ภายในเดือนมิถุนายนนะครับ พร้อมกันนี้เนี่ยนายอนุทินยืนยันบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ขี่ม้าตัวเดียว และประเทศไทยไม่ได้มีการขี่ม้าตัวเดียวมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วด้วย ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าไทยมีม้าหรือวัคซีนเนี่ยห้าตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันโมเดอร์นาหรือว่าซิโนฟาร์มที่ทั้งหมดเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนผ่านการรับรองโดยอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นในอนาคตด้วยดังนั้นขอประชาชนเปลี่ยนความคิดใหม่เพราะว่ารัฐบาลไม่เคยเลือกม้าตัวเดียว ส่วนประเด็นวัคซีนที่เป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆต่อเนื่องตลอดทั้งคืนเนี่ยนะครับ เรื่องว่าเอ๊ะการกระจายวัคซีนมีปัญหาอะไรอย่างไรทำไม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทำไมโรงพยาบาลหลายแห่งมีการประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไป เรื่องนี้นะครับทางนายอนุทินก็ชี้แจงบอกว่ากรณีที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลในหลายจังหวัดประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนเนื่องจากเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแผนปรับแผนกระจายวัคซีนของภาครัฐนั้น ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง นายอนุทินยืนยันว่ารัฐบาลยังคงจัดสรรวัคซีนให้แต่ละพื้นที่ตามนโยบายของสบค ส่วนที่ข่าวออกมานั้นเนี่ย อาจจะมาจากการสื่อสารที่มีความผิดพลาด ราชวิทยาลัยเองก็เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานที่สบคนั้นจัดให้อยู่ในกลุ่มของกระทรวงการอุดมศึกษาหรือว่าอวดังนั้นเนี่ยต้องให้ทางกระทรวงอวเนี่ยเป็นผู้ออกมาชี้แจงว่าการบริหารจัดการเนี่ยเป็นอย่างไรทำไมถึงมีการสื่อสารที่ผิดพลาดแล้วก็มีข้อมูลออกมาอย่างนี้ พร้อมกันนี้นายอนุทินยืนยันว่าวัคซีนนั้นมีอย่างเพียงพอแน่นอน
วัคซีนมีฉีด เพียงพอครับ การฉีดประชาชนเจ็ดสิบล้านคนก็ต้องใช้เวลานะครับมันไม่สามารถฉีดได้ภายใน เดือนหนึ่งได้ นะครับ ก็เป็นไปตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเป็นไปตามหัวหน้าส่วนราชการราชการจังหวัดนำเสนอมานะครับแล้วก็เป็นไปตามที่สบคได้กำหนดให้กระทรวงสาธารณสุขจัดส่งไปในแต่ละพื้นที่ นะครับตามสูตร ที่ กำหนดเอาไว้
ทีนี้กลับมาดูวัคซีน แอสตราเซเนกาล็อตแรกส่งมอบกันแล้ววันนี้ หลังจากนี้เนี่ยการจัดส่งวัคซีนที่เหลือทางบริษัทนะครับจะทยอยส่งให้กับรัฐบาลแบ่งออกเป็นงวดๆและทางรัฐบาลก็จะทยอยส่งไปยังจังหวัดต่างๆทุกจังหวัดโดยในสัปดาห์นี้จะมีการกระจายทั้งวัคซีน แอสตราเซเนกาแล้วก็วัคซีนซิโนแวคไปถึงยังโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็สถานที่ฉีดวัคซีนทุกแห่งตลอดเดือนมิถุนายนนี้รวมแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมดหกล้านโดสด้วยกัน ส่วนว่าจะมีการจัดสรรเท่าไหร่อย่างไรเนี่ยนะครับอันนี้จะขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีนที่เข้ามาในแต่ละงวดพร้อมกันนี้ก็จะพิจารณาร่วมกับอัตราส่วนของวัคซีนต่อประชากร พิจารณาร่วมกับความรุนแรงของการระบาดในแต่ละพื้นที่หรือพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวหรือไม่เป็นพื้นที่ที่ต้องมีการฟื้นฟูเศรษฐกิจหรือไม่ โดยมีเป้าหมายในการฉีดปูพรมทั่วประเทศแน่นอนเข็มที่หนึ่งภายในสี่เดือนซึ่งในภาพรวมตอนนี้มีการกระจายวัคซีนไปแล้วนะครับกระจายวัคซีนซิโนแวคไปแล้วห้าล้านโดสซึ่งฉีดไปแล้วกว่าสี่ล้านโดสครับ การฉีดวัคซีนถือเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาที่ก่อนหน้านี้มีความกังวลกันแล้วก็ต้องยอมรับว่าณวันนี้เองหลายคนก็ยังกังวลอยู่คือเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์ล่าสุดครับเมื่อช่วงสายของวันนี้เนี่ยมีข้อมูลจากคุณหมอยงศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณนะครับคุณหมอได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์ว่าวัคซีนที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยถือเป็นวัคซีนชนิดใหม่ๆทั้งสิ้นการที่จะ สรุปได้ว่าอาการไม่พึงประสงค์หรือว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากวัคซีนหรือไม่อาจจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์หาสาเหตุครับ โดยช่วงแรกของข้อความทั้งหมดที่มีการโพสต์โดยคุณหมอยงนะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณหมอระบุบอกว่าต้องแยกกันระหว่างอาการไม่พึงประสงค์กับอาการข้างเคียง อาการไม่พึงประสงค์เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากการให้วัคซีนจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นหลังจากการให้วัคซีนในช่วงสองสัปดาห์จะต้องมีการรวบรวมอาการเหล่านั้นทั้งหมดครับแล้วก็สรุปว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่ ทั้งหมดนี้จะต้องมีการวิเคราะห์หาสาเหตุอย่างละเอียด ขณะเดียวกันในประเทศไทยตอนนี้มีการฉีดวัคซีนไปแล้วถึง สามจุดแปด ล้านโดสนะครับ สรุปง่ายๆจากข้อมูลของคุณหมอก็คือ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เราจะเจอกรณีหรือว่าเจอเคส อย่างหนักสุดคือการเสียชีวิตจากจำนวนคนที่ฉีดวัคซีนในตอนนี้ในระยะยาวที่อยู่ในการเฝ้าระวัง ไม่ว่าจะผลข้างเคียงไม่ว่าจะอาการพึงประสงค์อะไรก็ตามแต่เทียบจากอัตราส่วนเทียบจากสัดส่วน ยอมรับว่ามีโอกาสเกิดขึ้น ดังนั้นเมื่อเกิดอาการไม่พึงประสงค์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอาการใหม่ๆคุณหมอบอกจะต้องมีการรายงานครับว่าอาการนั้นๆหรือว่าโรคนั้นๆเนี่ยมันถือเป็นอาการข้างเคียงจากการรับวัคซีนหรือไม่ยกตัวอย่างอย่างเช่น การให้วัคซีนไวรัส วัคซีนไวรัสเวกเตอร์ให้ไปแล้วไปเกิดเป็นลิ่มเลือด เกล็ดเลือดต่ำ ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนที่เกิดขึ้นอยู่แล้วตามปกติเนี่ยพบว่าเกิดจากวัคซีนได้มากกว่า ทีนี้ก็เป็นที่ยอมรับครับว่าการเกิดลิ่มเลือดชนิดที่มีเกล็ดเลือดต่ำนั้นเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนที่เป็นวัคซีนชนิดไวรัสเวกเตอร์ แต่ทีนี้อุบัติการเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นคือในกลุ่มคนที่มีอายุน้อยและอุบัติการนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากสัดส่วนอัตราส่วนแล้วเนี่ยหนึ่งในแสนคน ทีนี้ก็ต้องเอาประเด็นนี้เนี่ยมาเทียบกับประโยชน์ที่เกิดขึ้นคุณหมอบอกว่าพอเทียบประโยชน์แล้วเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่า ก็ต้องให้เดินหน้าไปในการให้วัคซีนหรือการฉีดวัคซีนส่วนผลข้างเคียงหรือว่าโรคต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถรักษาได้ถ้าหากว่ารู้ได้เร็ว เช่นเดียวกันกับการฉีดวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างเช่นวัคซีนของไฟเซอร์เนี่ยครับที่มีการรายงานว่าเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบโดยเฉพาะในคนอายุน้อยในสหรัฐและก็ในอิสราเอล ตอนนี้ก็เลยมีการเฝ้าระวังกันอย่างมากครับอาการเหล่านี้ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมหลังจากนี้เช่นเดียวกัน คุณหมอบอกว่าวัคซีนไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตามตอนนี้ถือเป็นวัคซีนใหม่ถือเป็นของใหม่จำเป็นต้องมีการบันทึกผลที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดเพื่อพิจารณาร่วมกันกับความจำเป็นในสถานการณ์ปัจจุบัน นอกจากนี้คุณหมอยังทิ้งท้ายครับว่าข่าวเชิงลบเนี่ยนะครับมักจะออกมาเร็วและผู้คนก็จะให้ความสนใจมากกว่า แต่ผลที่แท้จริงเนี่ยมันจะออกมาช้าเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการศึกษาวิเคราะห์ ทีนี้เนี่ยก็ต้องรอเวลาให้ผลการศึกษานั้นออกมาแต่พอผลการศึกษานั้นออกมาช่วงเวลามันล่วงเลยไปแล้วมันก็เลยมักจะไม่ปรากฏเป็นข่าว โดยโพสต์ข้อความทั้งหมดนี้ของคุณหมอเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นมาหลังจากที่ปรากฏเป็นข่าวว่าสปสช.มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตหลังจากที่ได้รับการฉีดวัคซีนกรณีของชายอายุ ห้าสิบ ปีที่จังหวัดปทุมธานีหลังจากที่รับวัคซีนไปแล้วนะครับมีอาการแน่นหน้าอกอยู่ตลอดแล้วก็หลังจากนั้น ห้า วันเนี่ยปรากฏว่าเสียชีวิต โดยคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องก็มีการพิจารณาว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นผลกระทบ กับครอบครัวเพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นผู้นำครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวก็เลยมีการลงมติกันในการจ่ายเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเป็นจำนวนเงิน สี่แสน บาทแม้ว่าจะต้องรอการพิสูจน์อีกครั้งครับว่าสาเหตุที่แท้จริงของอาการดังกล่าวนั้นเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับการรับวัคซีนหรือไม่ ขณะที่อีกเคสหนึ่งก็คือกรณีของหญิงสาวอายุ ยี่สิบเก้า ปีที่โคราชครับท่านนี้เนี่ยไม่มีโรคประจำตัวแต่ว่าเกิดอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงขณะที่เดินไปจ่ายตลาดเดินทางจ่ายตลาดอยู่ทีนี้ผลเอ็กซเรย์ออกมาเนี่ยพบว่ามีเลือดออกในโพรงสมองแล้วก็มีความผิดปกติในเส้นเลือดสมองแล้วหลังจากนั้นครับ หญิงรายนี้กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา ทางญาติก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาการที่เกิดขึ้นพฤติการอุบัติการทั้งหมดที่เกิดขึ้น เกี่ยวข้องกับการรับวัคซีนหรือไม่เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่เธอได้รับวัคซีนไปเพียงแค่สองวันเท่านั้นครับ ทีนี้เราไปดูสถานการณ์ในภาพรวมของ สบคบ้างที่วันนี้มีการรายงานยังคงจับตาและเฝ้าระวังในกลุ่มของสถานประกอบการหรือว่าโรงงานนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการจับตาที่โรงงานน้ำแข็งที่จังหวัดสมุทรปราการเพราะว่าไปพบว่ามีการติดเชื้อเกินกว่าครึ่งหนึ่งที่มีการตรวจสอบไปแล้วครับ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคครับระบุว่าตอนนี้ยังคงต้องจับตาหลายคลัสเตอร์นะครับโดยเฉพาะโรงงานอย่างเช่นโรงงานที่สมุทรปราการที่ตำบลบางโฉลงมีการตรวจสอบไปแล้วนะครับ เป็นโรงงานน้ำแข็งทำการตรวจเชื้อไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบหกรายพบมีการติดเชื้อเกินกว่าครึ่งหนึ่งแปดสิบเอ็ดรายก็มีการสั่งกักตัวแล้วก็อายัดน้ำแข็งทั้งหมดห้ามจำหน่ายโดยเด็ดขาดขณะเดียวกันก็จะเห็นว่าคลัสเตอร์โรงงานมีความเชื่อมโยงกันแล้วทำให้เกิดโควิดไม่ต่างจากกลุ่มแคมป์คนงานก่อนหน้านี้เพราะว่าปัจจัยเสี่ยงต่างๆการดื่มน้ำกระติกน้ำเดียวกันตู้กดน้ำเดียวกันใช้ห้องน้ำร่วมกันหรือแม้กระทั่งการสูบบุหรี่มวลเดียวกันก็เลยทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ที่เชื่อมโยงไปยังหลายพื้นที่ขณะที่ตอนนี้ก็มีการออกหนังสือไปยังจังหวัดต่างๆจะต้องบูรณาการร่วมกันนะครับเพื่อทำการสุ่มตรวจแล้วก็เฝ้าระวังจับตาคลัสเตอร์โรงงานเป็นพิเศษครับ
จากการสอบสวนโรคเนี่ยนะคะในสภาพแวดล้อมที่อยู่ค่อนข้างแออัด คนงานหรือพนักงานในสถานประกอบการเหล่านี้เนี่ยยังคงมีลักษณะการใช้ชีวิตที่เป็นการรวมกลุ่มมีการจัดพื้นที่รับประทานอาหารร่วมกันมีการใช้แก้วน้ำเดียวกันคล้ายๆกับแคมป์คนงานก่อสร้างมีการพบเชื้อที่ตู้กดน้ำรวมนะคะแล้วก็ สถานบริการผับบาร์ปิดไปแล้วแต่คนงานก็สังสรรค์กันเองภายในโรงงานหลังเลิกงานมีประวัติการสูบบุหรี่มวนเดียวกันใช้ห้องน้ำร่วมกันหรือแม้แต่ห้องเปลี่ยนชุดนะคะที่มีลักษณะคับแคบก็ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการ แพร่ระบาดของการติดเชื้อในโรงงานหรือสถานประกอบการนะคะ
นี่ยังเป็นกลุ่มก้อนเป็นคลัสเตอร์ที่ยังต้องเฝ้าระวังแล้วก็จับตาคือโรงงานหรือว่าสถานประกอบการต่างๆในหลายพื้นที่เพราะว่าพบว่าในช่วงหลายวันหลังมานี้พบมีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันมีการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับการฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่มีโรคประจำตัวในกลุ่มเจ็ดโรคและผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายนนี้มีวัคซีนพร้อมฉีดอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช้อปปิ้งหกหก Greatest Brand Celebration มีแจกโค้ดลดโหดสูงสุดพันห้าผมเฮลั่นเลยส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำโหเห็นแล้วอยากจะไป